Isuzu King of Truck Euro ไฟว์ Max F R R ที่สุดของรถขนส่งที่คุ้มที่สุดในเวลานี้ พี่หนึ่งเห็นว่างานขนส่งส่วนใหญ่เลือกใช้งานเพราะค่าบำรุงรักษาที่ประหยัด ต่อตัวถังได้หลากหลายรูปแบบเช่น กระบะและคอก ตู้แห้ง ที่มีประตู สิบ บาน หรือ สาม บาน และประตูแบบ สอง บานท้าย และพี่หนึ่งจะแนะนำว่ามีอีกการต่อตัวถังอีกชนิดหนึ่งที่ขนของชนิดรักษาอุณหภูมิที่ หรือที่ต้องมีอุณหภูมิติดลบ เพื่อรักษาคุณภาพสินค้า และป้องกันการรักษาสภาพสินค้าไม่ให้เน่าเสียระหว่างการขนส่ง สินค้าที่ขนส่งมักเป็นอาหาร เช่น อาหารแช่แข็งทุกชนิด เนื้อสัตว์ ผักสด เบเกอรี่ และนม จะต้องมีใช้งาน ตามมา พี่หนึ่งจะพาไปทำความรู้จักรถบรรทุก Isuzu F R R รถคันนี้เป็นรถบรรทุก หก ล้อขนาดกลาง รุ่น F R R แรงม้าสูง และรุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ตัวถังเป็นตู้รักษาความเย็น และเครื่องทำความเย็นเป็นยี่ห้อ Mitsubishi รุ่น ที ดี เจ เอส เอส ห้าสิบ ดี ซี สามารถทำความเย็นได้ถึงระดับลบ สิบแปด องศาเซลเซียส กลับมาที่หัวเก๋งรุ่น F R R แรงม้าสูง และรุ่น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า Euro ไฟว์ ขนาดเครื่องยนต์ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ให้กำลังแรงบิดที่ดีเลยครับ หกร้อยสามสิบเจ็ด ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที เกียร์แบบ หก เกียร์เดินหน้า รุ่น Euro ไฟว์ นี้เน้นการทำความเร็วในการวิ่งระยะทางไกล ทำให้รอบเครื่องต่ำ ในเกียร์สูงสุดทำให้ประหยัดน้ำมัน ส่วนตู้รักษาความเย็นและเครื่องทำความเย็น Mitsubishi มีขนาดตู้ โดยประมาณความยาวแชสซี ห้าจุดหกศูนย์ เมตร ความยาวภายในตู้ประมาณ ห้าจุดสี่ศูนย์ เมตร ความสูงภายในตู้ประมาณ สองจุดสาม เมตร และความกว้างภายในตู้ สองจุดสามศูนย์ เมตร ส่วนโครงสร้างและวัสดุภายในตู้ที่เป็นโครงสร้างหลักภายในตู้จะเป็นสเตนเลสทั้งหมด ผนังภายในตู้มีทั้งแบบเรียบและแบบลอน คันนี้ใช้แบบลอน หลังคาเป็นแผ่นเรียบ พื้นตู้เลือกใช้แบบลายตีนเป็ด ตีนไก่เพื่อกันลื่น และทำจากสเตนเลส ประตูตู้มีประตูเปิดด้านหลังสองบานซ้ายขวาสามารถสั่งทำประตูเปิดด้านข้างเพิ่มเติมได้ หากลูกค้าต้องการขนของลงด้านข้าง และเมื่อเปิดประตูจะมีม่านช่วยกั้นความเย็นไม่ให้ออกมาจากตู้ ระบบทำความเย็นภายในตู้ จะเป็นเครื่องทำความเย็นเป็นยี่ห้อ Mitsubishi รุ่น ที ดี เจ เอส เอส ห้าสิบ ดี ซี สามารถทำความเย็นได้ถึงระดับลบสิบแปด องศาเซลเซียส ขอเย็นจะอยู่ด้านหน้าผนังตู้ และไม่ยื่นล้ำเข้ามาในพื้นที่บรรทุกสินค้า ทำให้ใส่สินค้าได้เต็มที่ มีไฟแสงสว่างภายในตู้ สอง จุดสำหรับตู้ขนาดใหญ่ สนใจรายละเอียดติดต่อสอบถามได้ที่พี่หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด หก เก้า สาม ห้า สาม เก้า ห้า หรือจะเข้ามาสอบถามได้ที่แสงฟ้าอีซูซุเซลสาขาไทน้อยและสามโคก ถามหาพี่หนึ่งได้เลย และโทรนัดหมายก่อนที่ ศูนย์ แปด แปด หก เก้า สาม ห้า สาม เก้า ห้า และขอกำลังใจกดไลค์กดติดตามด้วยครับ